สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
ครับท่านผู้ชมครับคนเป็นข่าวในช่วงที่สองเรายังอยู่กับเฮียจอนนี่นะครับคุณสุรศักดิ์ชินวงศ์วัฒนาครับตอนนี้ท่านเป็นนายกสมาคมบาสเกตบอลอาชีพไทยเป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับวงการบาสเกตบอลไทยมาต้องบอกว่าชั่วชีวิตนะครับแล้วก็ยังรักในกีฬาประเภทนี้อยู่ไม่เสื่อมคลายนะครับเฮียจอนนี่ครับผมเรียนถามถึงเรื่องการจัดการแข่งขันบาสเกตบอลไทยแลนด์โอเพ่นครั้งที่หก
ครับ ครับผม
เห็นบอกว่าจะมีดาวดังอย่างเดนิส รอดแมน
ครับ
คนนี้ถ้าใครเป็นแฟนบาสเกตบอล เอ บี เอ เนี่ยจะรู้จักเขาเลยแหละ
ครับ
มาได้จริงหรือเปล่าครับ
คือตอนนี้เรา book ไปเรียบร้อยและสัญญาผมเซ็นไปแล้วครับตอนนี้จองตั๋วเครื่องบินมาทั้งหมด
ครับ
สิบสี่ ท่านครับไม่ใช่คนเดียวนะครับ
ครับ โอ้
มีทีมเอ่อเป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ
นะจะมาโชว์ที่บ้านเรา
อือฮึ
นะครับอันนี้กำลังเอ่อเรื่องเครื่องบินกำลังจัดคิวอยู่ว่า
ครับ
สามารถจะ สิบสี่ ที่นั่งสำหรับ
โอ้โห
business หาหาพอพอสมควรครับผม
ต้องเป็น วี ไอ พี มาเลยนะ
ครับผมครับผมครับผม
<laughs> การแข่งขันครั้งนี้ทราบว่ามีทีมจากต่างประเทศเข้าร่วมด้วย
เออมีมีครับมีอเมริกา
ครับ
แล้วก็มีจีน
ครับ
นะจีนนี้ทีมนี้ก็เซี่ยงไฮ้
โอ้
อันนี้ดังครับทีมนี้
จีนนี่ก็ไม่ใช่เบานะ
ครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่สุดสำหรับเยาวชน
ครับ
นะครับมามาดูกันวิธีการเล่นนะครับเช่นออสเตรเลีย
ครับ
นะฮะแล้วก็มีคูเวตสองทีม
อืม
มี ลิเบียก็มาแล้วครับ
ครับ
นะครับทั้งหมดมาครบหมดแล้วครับผมลิเบียเดินทางวันนี้
อืม ครับ ครับ
ออสเตรเลียก็มาคืนนี้ครับเซี่ยงไฮ้มาคืนนี้
อืม โอ้โห
สามทีมแล้วครับครับ
มาขนาดนี้แล้วไทยจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ก็ตอนนี้เราเข้าสองทีมครับ
ครับ
เราพยายามจะสู้ครับเพราะเพราะว่าเราเพราะทำแบบนี้เพื่อที่ให้เรา
<laughs>
สู้ให้เราหัด
อืม
เทคนิค
ต้องพัฒนา
เป็นอาชีพที่จริงๆว่าเขาเล่นกันยังไง
ครับ อืม
ผมคิดว่าเราต้องสร้างครับถ้าเราไม่สร้างแบบนี้แล้ว
ครับ
เราเมื่อไหร่จะได้เล่นกับระดับชั้น สี่ภาคระดับ
ครับ
สี่ทวีปเนี่ยระดับเป็นอาชีพที่แท้จริง
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าคุ้มครับคุ้มกับเยาวชนที่มาชมเพราะเยาวชนอย่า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  พลาดโอกาสนี้ไปนะครับต้องเข้ามาชมให้ได้วันที่
ครับ อืม
สิบหกถึงยี่สิบสอง
ครับ
นิมิบุตรครับอันนี้เป็นกีฬาที่สำคัญที่สุด
อืม ครับ
สำหรับประเทศไทยเราเราไม่เคยจัดมาก่อนเลยครับสี่ทวีปเนี่ย
อือฮึ
และแต่ละทีมเข้ามานี่เป็นทีมที่อาชีพจริงๆ
ครับ
การเล่นลีลาเล่นจะผิดกัน
ครับ
กับที่บัสสมัครเล่นครับผมอันนี้ผมคิดว่า
อืม
เราผู้ใหญ่ต้องให้การสนับสนุนให้ลูกหลานมาชม
อืม ครับ
นะครับเพราะโอกาสไม่ไม่กี่วันนะเจ็ดวันเท่านั้นครับ
อ่าที่จะได้สัมผัสซูเปอร์สตาร์อย่างนี้
อันนี้ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายนครับที่อาคารนิมิบุตร
ถูกต้องครับ
ครับก็จะมีหกทีมจากหกประเทศเข้าร่วมการแข่งขันนะครับที่สำคัญนี่อาจจะได้ดูเดนิส
ครับ
ลอตแมนด้วยไม่ใช่อาจแล้วครับได้ดูแน่ๆนะครับเฮียครับการจัดการแข่งขันอย่างเงี้ยเป็น
ครับ
ต้องบอกว่ากึ่งกึ่งอาชีพแล้วล่ะ จะมีการเก็บค่าผ่านประตูไหม
เออ มีครับห้าสิบบาทครับ
โอ้ห้าสิบบาทเอง
ครับ
ถูกจัง
ครับแต่ว่า <laughs> อันนี้เราเงินไม่พอครับอันนี้ไม่พอแน่เราจะไม่เก็บเก็บไว้ส่วนของสมาคมครับจะเก็บไว้เป็นกองทุน
ครับ ครับ อืม
ให้นักกีฬาอาชีพเวลาเกิดมีปัญหาเศรษฐกิจเราขอไปใช้ได้
ครับ
ให้ไปใช้ได้ครับเรา
อืม
คิดว่าบาสทั้งประวัติศาสตร์ไม่เคยมีเลยครับว่ากองทุนนักกีฬา
ครับ
จะเอาจากที่ไหนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องขอการกีฬาใช้เวลานาน
ครับ
ที่ว่าผมคิดว่าเราควรจะมีโอกาสแล้วเราควรจะตั้งเป็นกองทุนซะ
อืม
เก็บตัวทุกบาททุกสตางค์ใส่เข้าไปในกองทุนหมดครับเราจะไม่เอาเข้าสมาคมเลยครับผม
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ต้องช่วยกันครับช่วยมา ให้มาดูมากๆจะได้กองทุนจะได้มีเยอะ
ครับ ครับ
นักกีฬาจะมีการเจ็บป่วยขึ้นมาจะได้มีเงินไปรักษา
ครับ
นะครับอันนี้ครับผม
ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปชมกันให้ได้บาสเกตบอลไทยแลนด์โอเพ่นครั้งที่ หก วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายน บัตรเนี่ยราคา ห้าสิบ บาท ต้องบอกว่าถ้าทีมระดับนี้เนี่ยถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ย ห้าสิบ บาท ที่ยืนก็ไม่ได้นะครับ อย่างน้อยต้องมีเป็นหลักพันนะครับแต่ว่าครั้งนี้
ครับ
ห้าสิบ บาท เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ไม่ยอมเสียตังค์เข้าไปดูเนี่ยวงการกีฬาอาชีพก็เกิดไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องใช้เงินในจำนวนนี้เพื่อเข้าไปหมุนเวียนในธุรกิจนี้ด้วยนะครับเหมือนที่บาสเกตบอลไทยแลนด์อาชีพก็ต้องเก็บตังค์
ครับ ครับ
บอลไทยพรีเมียร์ลีกก็เก็บตังค์ถูกด้วย
ครับ
สองร้อย บาทได้ดูฟุตบอล
ครับ
<laughs> ย้อนถามกลับไปเมื่อช่วงเบรกที่แล้วครับ เราถามว่านักบาสเกตบอลของไทยเนี่ยศักยภาพเป็นยังไง ซึ่งอย่างตัวนี้บอกว่าสู้ในระดับเอเชียได้ เราคิดว่าอีกนานไหมครับกว่าที่ทีมบาสเกตบอลจะกลับไปถึงระดับโอลิมปิก
ผมคิดว่าไม่นานครับเพราะว่าผมมีนโยบายว่าจะเอาสิบแปดปี
ครับ
ช่วงนี้ต้องเริ่มสิบแปดปีขึ้นไป
ครับ
ให้มาเพาะให้มาสอนด้านเทคนิค ทางสมาคมจะจ้างบาสโค้ชที่มีความรู้ในระดับ เอ็ม บี เอ ระดับอินเตอร์
อือฮึ
ระดับสากลที่ยอมรับมาฝึกสอน basic นะ basic
ครับ
โครงสร้างเราได้แล้วแต่ว่าเพิ่มด้านเทคนิคเข้าไป
อืม
นะครับเพาะกายให้ใหญ่หน่อย
ครับ
เราความฉลาดมันพอกันครับไม่ไม่ด้อยกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดมองไปทางนี้แล้วว่าโอกาสเรามีมีมากครับผม
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าช่วงปีที่แล้วผมไปไปคัดสิบแปดปีทั่วไทยเนี่ยเด็กเราฉลาดนะครับ
อืม
สิบแปดปีฉลาดมากครับช่วงนี้เพราะฉะนั้นว่าผมคิดว่าโอกาสของเราควรจะทำสักที
ครับ ครับ
เพื่อไปสู่ระดับอินเตอร์
ครับ
นะไม่เอาก็ไม่มี วันที่จะก้าวก้าวไปถึงนั้นครับเพราะต้องสละเวลามามามาใส่ใจเรื่องนี้มากครับ
ครับ อืม ครับกับคนที่คลุกคลีอยู่กับวงการบาสเกตบอลมาตลอดชีวิตนะครับก็เห็นศักยภาพของนักกีฬาไทยได้ขนาดนี้แสดงว่าไม่ใช่เรื่องพูดเล่นๆนะครับหรือว่าพูดเอาราคาคุยแต่ว่าเป็นไปได้จริงๆที่เราสามารถจะกลับไปได้นะครับ
เป็น
จากตอนที่เฮียจอนนี่ครับเป็นนักกีฬาทีมชาติกับตอนถึงปัจจุบันนี้เฮียจอนนี่มองเห็นว่าวงการบาสเกตบอลนี้มีพัฒนาการแตกต่างกันยังไงบ้าง
ช่วงระหว่างสองปีที่ผมมานะครับ
ครับ
ผิดกันเยอะแล้วครับ
อืม
เพราะผมเอาต่างชาติมาเล่นด้วยกันเมื่อห้าปีที่แล้ว
ครับ
ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่สนุกแต่มันกลับกันครับ
ฮะ
คนชมมากมากครับสี่สามพันคนก็เคยครับ
อืม โอ้โห
ครับเพราะนี้ผมเป็นคนแรกที่ว่านำระบบนี้มาเล่นแล้วทำให้คนติด
ครับ
เพราะเป็นเป็นกีฬาที่ entertain ความสนุกสนานเขาก็มาชมครับ
ครับ อื ม
ใช่ไหมฮะถูกต้องไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาไทยต่อไทยไม่ต้องเล่นกันทราบดีว่าทีมไหนแชมป์แล้ว
ครับ ครับ
เพราะทุกคนเป็นดึงนักกีฬามาอยู่ในอยู่ในค่ายของเขา
อืม
ไม่ต้องเล่นก็รู้เขาเขาชนะเลิศแล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่แฟร์ครับ
ครับ อืม
ไม่แฟร์ครับเราต้องเอาทำไงแก้ได้ไงก็เอาต่างชาติมาเสริมซะ
อืมทำ
เอาต่างชาติมาเสริมซะสองคนซะ
อืม
แล้วเราก็บอกว่าเราตั้งรางวัลให้ผมเป็นคนแรกตั้งรางวัลให้บัสชิงมีเงินรางวัลนะครับเป็นล้าน
ครับ ครับ อืม
เมื่อห้าปีที่แล้ว
จะทำเหมือนต่างประเทศเลยคือมีการเทรดตัวมีการอะไรต่างๆอ่า
ถูกต้องครับมีการซื้อเดี๋ยวนี้มีการซื้อขายกันแล้วครับเป็นสามแสนบาทต่อคน
ครับ อืมสามพันบาทก็ถือว่าเยอะนะ
เดี๋ยวนี้ เยอะเลยครับเงินเดือนเป็นสามหมื่นไปแล้วครับปุ๊บเดียวขึ้นไปสามหมื่นแล้วต่อเดือน
โอ้โห <laughs> เงินเดือนเยอะกว่านักข่าวอีกนะ
ครับ คือคือถ้าเราไม่ทำแล้ว มันจะมีเกิดเกิดยากครับ
<laughs> ครับ
เราต้องเสียสละแล้วก็หาเงินสปอนเซอร์เข้ามาช่วยเหลือ
อืม ครับ
บริษัททางร้านเห็นว่าเราทำจริงเขาก็ช่วยกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นว่าผมคิดว่าโอกาสของเราดีมากที่ช่วงนี้ผมก็มีแรงมีมียัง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 แข็งแรงอยู่ก็มาช่วยกัน
ครับ อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อชื่อเสียงไม่ใช่ครับ
ครับ
ไม่ต้องแล้วครับเรามาช่วยพัฒนาแล้วให้วันหนึ่งบาสเราสู่ไปถึงระดับสากลแล้ว
อืม ครับ
เช่น หลังจากเกมไทยแลนด์โอเพ่นยี่สิบสองแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์เราต้องบินไปคูเวตแล้วครับ
ครับ
ไปแข่งอาชีพแล้วครับ
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลย
เขาเชิญมาแล้วครับผม
ครับ
อันนี้เห็นชัดเลยครับ
อืมอย่างนี้
ถ้าเราถ้าเราไม่ทำแล้วมันไม่มีมาเชิญเราแล้วครับ นะครับ
<laughs> แล้วคิดว่าซีเกมปลายปีนี้บาสเกตบอลเอาทีมชายก่อนคิดว่าความหวังขนาดไหน
อันนี้ อันนี้ผมจะพูดมากไม่ได้
อ๋อไม่ได้คนละสมาคมต้องขออภัย
เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่ง
อ่าครับ
ยุ่งเขามากนะครับ
คนละส่วนกัน
คนละส่วนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราก้าวก่ายเพราะว่าสมาคมเราต้อง
ครับ
under คน under ของสมาคมบาส
อ่า คนละอันกัน
บาสแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว
แหมผมถามผิดส่วนครับท่านผู้ชมครับต้องขออภัย
<laughs> ไม่ไม่ผิดครับนี่ไม่ผิดนี่ถูกต้องครับนี่ถูกต้องครับนะฮะแต่เราให้ใจให้ให้กำลังใจช่วยครับ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะว่าให้ได้เหรียญทอง ดีที่สุดครับ
ครับ
นะครับ
จากการที่คลุกคลีกับวงการบาสเกตบอลไทยมานานเลยนะครับชั่วชีวิตเลยเอ่อตอนนี้วงการเราต้องบอกว่าตกต่ำมากเฮียจอนนี่มองว่าจุดบอดมันคืออะไรมีวิธีการแก้ไขได้บ้างหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ ใช้ระบบอาชีพขึ้นมาช่วยครับ
ครับ
แต่เราไม่ไปแทรกแซงด้านด้านด้านสมาคมที่มีอยู่แล้ว
อ่าก็แยกส่วนกันไปเลย
แยกส่วนไปให้เห็นชัดเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเราไปพัฒนาด้านเทคนิค
ครับ
ไปสร้างนักกีฬาเพื่อให้ทาง ประเทศชาติใช้
ครับ
เช่นแข่งซีเกมเอเชียนเกมไปใช้ได้หมด
ครับ
เราไม่ได้ห้ามครับ
อือฮึ
เราพัฒนาทางอ้อม นะครับ
อือฮึ
เช่นว่าไม่ใช่ว่าพัฒนาแล้วเป็นของสมาคมไม่ใช่ครับ
ครับ
เราช่วยชาติเหมือนกันครับ
ครับ
ช่วยในด้านที่ว่ามาให้ความรู้นักกีฬาเป็นอาชีพจริงแต่ไปเล่นระหว่างทีมชาติได้หมด
ครับ
เพราะว่าเราจะไม่ก้าวก่ายทางสมาคมจัดการสมัครเล่นเราไม่เราจะไม่ยุ่ง
ครับ
แต่เรามาพัฒนาด้านด้านเทคนิคด้านอาชีพเพื่อสู่ระดับสากล
ครับ
นะครับแต่ว่า นักกีฬาทั้งหมดนี้ก็สามารถมาเล่น สมาคมของสมัครเล่นได้ครับ
ครับ
อันนี้เราเรายินดี
อืม
เราช่วยทางอ้อมๆอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าเรายัง under control ของสมาคมแห่งประเทศไทยอยู่ครับ
อ่า
บาส
<laughs> ครับ
ครับ
ถามนิดนะครับอันนี้อาจจะนอกเรื่องไม่เกี่ยวกับบาสเกตบอลเท่าไหร่ครับก็มีคนอย่างพวกคนไทยด้วยกันเองมักจะบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยเก่งในกีฬาประเภทเดี่ยวประเภทบุคคลแต่พอเป็นทีมแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะเก่งในตรงนี้เฮียตอนนี้มองว่าไงบ้าง
ผมว่าอยู่ที่การวางแผนมากกว่าครับ
ครับ
ทีมวอลเลย์บอลนี่ก็เก่งเป็นทีมอยู่ที่ผู้ใหญ่ที่
อืม อืมเป็นระดับโลกแล้ว
เราเอาใจใส่ใช่ไหมครับไอ้บาสนี่เราก็สมัยผมก็ไต้หวันนี่ก็กลัวมากครับจีนกลัวกลัวเรามากเพราะว่าทีมเรานักกีฬาพร้อมใจกัน
ครับ ครับ
เล่นนะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ยากครับถ้าเราสามารถร่วมใจกันร่วมแรงกัน
อืม ครับ
มาเล่นกันมาพัฒนาผมคิดว่าเราไม่แพ้ครับ
ครับ
ทีมเราบาสนี่ไม่ในเอเชียอาเซียนผมคิดว่าไม่ช้าครับ
ครับ
เราจะได้ที่หนึ่งแล้วไปสู่เอเชียนเกมได้ครับ
อืม ครับ
อันใกล้นี้ครับสองปีนี้ครับผมพูดแล้วก็
อืม ไม่มันมีลุ้นเหรียญแล้ว
ได้ได้แน่ๆครับถ้าบาสของบาสอาชีพสมาคมอยู่ผมคิดว่าไม่พลาดครับ
ครับ อืม
ก็ตอนที่ผมเป็นนายกสมาคมใหม่ปีแรกผมบอกวันนั้นเลยครับ ว่าผมจะได้เหรียญทองเหรียญเงินจำได้ไหมครับที่ผมรับ
ครับ อืม
วันตำแหน่งวันแรกครับผมพูดเลยครับเพราะผมทราบดีจุดอ่อนของบ้านเราอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
นะครับผู้ที่ให้พัฒนาได้คือโค้ช
ครับ
โค้ชต้องเอาความรู้จริงๆเข้ามา ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถ้าโค้ชไม่เก่งแล้วเราจะสู้เขาได้ที่ไหน
อืมครับ
แล้วสุดท้ายก็พิสูจน์ได้ว่าผมถูกต้องครับ
อืม
ห้าเดือน ได้เหรียญทองเหรียญเงิน
ครับ
นักกีฬาชุดเดิม
อืม
ไม่ได้เปลี่ยน
แสดงว่ามาถูกทางแล้ว
ถูกทางครับใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับคุณจอห์นนี่นะครับคุณสุรศักดิ์ชินวงศ์วัฒนานะครับอดีตนายกสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมบาสเกตบอลอาชีพไทยนะครับแล้วก็กำลังจะมีการแข่งขันบาสเกตบอลไทยแลนด์โอเพ่นครั้งที่หกวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับที่อาคารนิมิบุตรไปดูนะครับท่านผู้ชมครับบัตรราคา ห้าสิบบาทเท่านั้นแล้วก็จะได้ชมซูเปอร์สตาร์และก็ทีมระดับต้องบอกว่าเป็นระดับโลก
ระดับโลกครับ
มาเล่นให้เราดูกันด้วยนะครับวันนี้รายการคนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมฉัตรกิจเพิ่มพนิษฐ์และคุณสุรศักดิ์ชินวงศ์วัฒนาต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ ขอบคุณเฮียตอนนี้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ